คราวนี้ไส้เดือนเนี่ยเรารู้อยู่แล้วว่าที่ลุงต้นบอกไปคือมีอายุประมาณหนึ่งปีครึ่งถึงสองปีแต่ทำไมบางคนเอาไปเลี้ยงแล้วแป๊บเดียวตายนะครับนะแล้วก็เลี้ยงแล้วก็ไม่รอดเลี้ยงแล้วเอาไปปล่อยธรรมชาติมันจะอยู่ได้ไหมนะลุงต้นจะบอกอย่างนี้นะครับว่าการที่เอาไส้เดือนไปเลี้ยงเนี่ยโดยอายุของเขาหนึ่งปีครึ่งถึงสองปีเราปกติอยู่แล้วแต่ไส้เดือนจะอยู่ได้หรืออยู่ไม่ได้อยู่กับสภาพแวดล้อมที่เขาไปอยู่อาศัยนะครับเช่น bedding ดีหรือเปล่า bedding เหมาะสมหรือเปล่าความชื้นโอเคไหมชื้นไปร้อนไปแห้งไปอันนี้มีผลเหมือนเราแหละเราไปนั่งตากแดดเราก็ไม่ไหวใช่ไหมครับเราไปอยู่ในห้องแอร์ถอดเสื้อก็ไม่ไหวหนาวอีกใช่ไหมฉะนั้นอุณหภูมิสภาพต่างๆสภาพแวดล้อมมีผลกับการเลี้ยงไส้เดือนอยากให้เขามีชีวิตยืนยาวอยู่ได้เยอะๆเราก็ต้องทำให้อุณหภูมิเหมาะสมกับที่เขาอยู่
แล้วคือหนูเห็นคนเขาขายพวกแบบแมลงทอดเอยอะไรเอยคือไส้เดือนนี่มันกินได้หรือเปล่าคะ
ลองกินดูมา
<laughs> ไม่เอาค่ะไม่เอา
ไส้เดือนเนี่ยถามว่ากินได้ไหมไส้เดือนเป็นสัตว์ที่มีโปรตีนสูงมากนะฮะโปรตีนสูงมากไขมันต่ำมีเมนูพิเศษต่างประเทศครับทำเป็นเบอร์เกอร์อ่าจริงๆทำเป็นเบอร์เกอร์เนาะทำเป็นอาหารนะรวมไปถึงทำเวชสำอางก็มี
ฮะ
อ่าเอาไส้เดือนเนี่ยเรามีหอยทากทำ snare เนาะเอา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 ครีมเมือกหอยทากไส้เดือนก็มีใช้เมือกไส้เดือนทำครีมหน้าเด็กครีมกระชับใบหน้าทำครีมวิบวับต่างๆแต่ว่าเป็นอยู่ที่เมืองนอกเพราะเมืองนอกเขาเปิดใจเขาก็เอามาวิจัยทำงานต่างๆแล้วก็มาทดลองใช้แล้วขายได้ดีจริงๆนะครับส่วนว่าในไทยมีใครกินหรือเปล่ามีครับมีกินจริงๆนะฮะที่เยาวราชจะขายไส้เดือนตากแห้ง
หืม
ใช่
ตักให้
อ่ะเป็นนำเข้ามาจากจีนนะเป็นนำเข้ามาจากจีนเป็นยาจีนเป็นไส้เดือนตากแห้งเข้ามาป่นบดแล้วก็กินโลนึงจะอยู่ประมาณสัก สามพัน บาท
ห
นะคืรับแต่ว่าไส้เดือนเหล่านั้นเนี่ยมันอยู่ในประเทศไทยมาก่อนเป็นไส้เดือนดินที่อยู่ลึกๆมันจะขึ้นมาปีละสองครั้งขึ้นมาหนึ่งเลยคือหนีหนาวช่วงหน้าหนาวไส้เดือนก็จะขึ้นมาเต็มถนนเลยตัวดำๆนะครับกับช่วงหน้าฝนที่ฝนตกหนักๆน้ำมันลงไปอยู่ใต้ดินเยอะๆไอ้ไส้เดือนที่อยู่ลึกกว่าห้าเมตรลงไปเนี่ยมันก็จะขึ้นมาตัวดำๆชาวบ้านนะครับทางภาคอีสานก็จะจับไส้เดือนกรีดท้องเอาขี้มันออกเอาสารตกค้างที่อยู่ในท้องตัวออกเหลือแต่ผิวของไส้เดือนตากแห้งแล้วส่งขายให้กับคนจีนนะมีคนจีนมีตลาดจีนมารับซื้อกิโลละสามร้อยส่งออกไปปุ๊บตีกลับเข้ามาเมืองไทยกิโลละ
มแพง
สามพัน ที่ร้านยาจีนมันเป็นสัตว์เศรษฐกิจมีมูลค่าครับมันไม่ได้ว่าจะเอาแต่ปุ๋ยอย่างเดียวนะครับมันทำอาหารได้เป็น superfood ทำอาหารสัตว์ได้โปรตีนสูงทำเวชสำอางได้นะครับอนาคตอาจจะมีคนคิดทำเวย์โปรตีนจากไส้เดือนก็ได้เวย์โปรตีนคือกินแล้วกล้ามใหญ่ไงเอออาจจะกินไส้เดือนแล้วกล้ามใหญ่ก็ได้ลองดู
<laughs>
<laughs>